ชาวกันนะคะ ในเดือนนี้มีดาวคู่มิตรนะคะ มาช่วยนะ มาส่งเสริมมาเกื้อหนุนนะคะ จะส่งผลดีในเรื่องอะไรและมีเรื่องอะไรที่ต้องระมัดระวังบ้าง เรื่องรับผลการเงินนะคะ เดินหน้าขยับแล้วหรือยังไปฟังรายละเอียดในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกถ้าคุณเป็นคนลัคนากันดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครที่ไม่ทราบลัคนาราศีดูจากวันเกิดคือ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะสำหรับช่องของเรานะคะ เป็นเนื้อหาเรื่องการพยากรณ์นะ การทำนายดวงชะตา เวลาดาวขยับย้ายส่งผลกระทบกับเราอย่างไรนะคะ ใครสนใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลยนะคะ สำหรับณ หนึ่งถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ สังเกตดูรูปภาพของดวงดาวนะ จะเห็นได้ว่าดาวเนี่ยจะอยู่เป็นคู่ๆนะคะ แล้วก็เป็นคู่ที่ค่อนข้างดีกว่าในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะ ก็คือไม่ใช่คู่ศัตรูกัน ดังนั้นนะคะ ในส่วนหนึ่งเรื่องของอ่าการมองเห็นตัวช่วยหรือว่าเรื่องของการได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างนะคะ น่าจะมีทิศทางดีขึ้นนะ แต่ทีนี้เราก็ต้องพิจารณาว่าดาวที่ไปอยู่นั้นนะ อยู่ในภพเรือนที่ดีหรือเปล่านะคะ หรือดาวคู่มิตรนั้นนะคะ เป็นดาวตัวแทนเรื่องอะไรบ้างนะคะ ทีนี้ของพวกเราชาวกันนะคะ มีดาวคู่มิตรก็จริงนะ แต่ว่าดาวหนึ่งห้าเนี่ยนะคะ สิบห้าเนี่ยไปอยู่ในภพอรินะคะ ภพอริเป็นภพของปัญหาอุปสรรคนะคะ ดังนั้นณจุดหนึ่งก็คือดาวพฤหัสของพวกเราชาวกันเนี่ยตกอยู่ในภพนี้นะคะ มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีหกสี่แล้วนะคะ จะตกไปจนถึงประมาณ แปด เมษายน ดังนั้นนะคะ ในส่วนของเรื่องครอบครัวนะคะ ในส่วนของเรื่องคู่ครอง ในส่วนของเรื่องปัญหาภายในครัวเรือนนะคะ ก็ยังคงตกอยู่ในภพปัญหาอุปสรรคนะคะ รวมไปถึงเรื่องปัญหาสุขภาพสำหรับบางท่านนะคะ ปัญหาจากเจ้านายนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ ปัญหาจากกฎเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆ รวมไปถึงเรื่องของผู้บังคับบัญชาคนที่มีอำนาจเหนือกว่าตกอยู่ในภพนี้นะ คือมันเสียนะคะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องหลักๆก็คือเรื่องประมาณนี้ แล้วมีดาวอาทิตย์มาอยู่ร่วมด้วยนะคะ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ดาววินาศนะจะมาตกอยู่ในภพอรินะคะ ดังนั้นชาวกันเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวนะคะ เรื่องภายในบ้านนะ เรื่องญาติพี่น้องนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการงานก็คือเจ้านายนะ ผู้บังคับบัญชาอะไรเงี้ย มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ก็อาจจะส่งผลกระทบบางอย่างกับตัวเรานะคะ นอกจากนี้นะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นตัวแทนเรื่องของคู่ครอง คู่ค้า คู่สัญญา หุ้นส่วน เรียกว่าเป็นผู้อุปถัมภ์เราเงี้ย เมื่อตกอรินะคะ ก็คือมีปัญหาในเรื่องของผู้สนับสนุนเนี่ย ไปจนถึง แปด เมษายน ดังนั้นเมื่อคู่มิตรมาอยู่ในเรือนเสียนะคะ แล้วก็ดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนภพวินาศ ก็อาจจะเกิดเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่เป็นอุปสรรคนะคะ แต่ว่าก็คงจะไม่นาน เพราะว่าเมษายนเดี๋ยวดาวพฤหัสก็จะย้ายขึ้นไปเล็งลัคนา เรียกว่าชีวิตก็จะพลิกไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะสำหรับดาวประจำตัวของพวกเรานะคะ ใน หนึ่งถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ มีทิศทางการเดินดีขึ้นแล้วนะคะ ไปอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ ก็คือเรือนที่เกี่ยวข้องกับบริวารนะคะ ลูกหลานนะคะ คนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาทีมงานนะ สิ่งเหล่านี้ก็คือเล็งอยู่กับภพลาภผลนะคะ ดังนั้นชาวกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีลาภผลเกิดขึ้นกับตัวเองนะ ลาภผลเกิดขึ้นจากบุตรหลานนะคะ อยู่ดีๆเขาก็ให้เงินอย่างเงี้ย อยู่ดีๆเขาก็ มาช่วยเหลือนะคะ หรือว่าได้ประโยชน์จากเรื่องของลูกทีม เรื่องของการได้พึ่งพาบริวารนะ คนที่เราเลี้ยงดู คนที่เราอุปการะ คนที่เราอุปถัมภ์นะคะ ในช่วงเวลานี้ นอกจากนี้นะคะ ดาวตัวเองเล็งไปที่ภพลาภผล มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภนะคะ เกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ เป็นโชคลาภจากการเสี่ยงโชคลงทุนก็ได้นะคะ เป็นโชคลาภจากเรื่องของการ จับจังหวะซื้อถูกขายแพงนะคะ สำหรับพ่อค้าแม่ค้า ดาวพุธกับดาวศุกร์เดินขยับดีขึ้นนะคะ ดังนั้นเรื่องของยอดขายเรื่องของการเงินการทองนะคะ มีแนวโน้มขยับไปข้างหน้า อะไรที่รอหรืออะไรที่ติดต่อแล้วเนิ่นช้านะคะ หรือว่ารอจังหวะรอคอยเวลารอคำตอบก็มีแนวโน้มจะเดินหน้าไปข้างหน้านะคะ สำหรับในส่วนของดาวพระเกตนะคะ เดือนนี้กระตุ้นเรือนสุภะนะคะ มีเรื่องของอ่ะความฝันเรื่องของเซนส์ เรื่องของสัมผัสนะ เรื่องของอะไรที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ จิตวิญญาณอะไรเงี้ยนะ นำมาซึ่งลาภผล นำมาซึ่งเรื่องของการเงิน ดังนั้นก็ เอ่อ ไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บ้าง ไปในสถานที่เก่าแก่บ้าง ได้เลขได้อะไรอย่างเงี้ย มาจากเรื่องของความบังเอิญ หรือเรื่องเกี่ยวกับ สัมผัส เรื่องเกี่ยวกับวิญญาณลักษณะนี้นะคะ เรียกว่าตัวเรามีโชคมีลาภนอกจากนี้นะคะ มีโชคมีลาภเกี่ยวกับเรื่องของอาการพูดจาการเจรจานะคะ การที่ไปแก้ปัญหาด้วยการพูด การใช้วาทศิลป์นะ เรื่องของการแก้ปัญหาเอกสารอะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จากเดิมที่เดินผิดปกตินะ คือใช้เวลาแก้ไขนานเจอปัญหายากนะคะ ก็จะสามารถลุล่วงไปได้ สำหรับการเงินในเดือนนี้นะคะ มีมาตรฐานเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนพันธุนะคะ ก็หมายถึงความลดผลทางการเงิน อาจจะมีเข้าเยอะมีออกเยอะก็ได้นะ ไม่ได้หมายความว่าไม่มีเข้าเลยนะคะ มีเรื่องของการหมุนเงินไปมานะ เรื่องของการจัดการทางการเงินก็ได้นะคะ เรื่องของการหาเงินทุนนะ เรื่องของการพยายาม balance การเงินให้เกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากความเป็นมหาจักรมันคือความเหน็ดเหนื่อยนะ มันคือความพยายามนะคะ ดังนั้นเรื่องการเงินก็มีเข้ามีออกนะ มีส่วนของการแก้ปัญหาเกี่ยวกับครัวเรือนนะคะ มีเรื่องของภาระสินทรัพย์ก็ได้สำหรับบางท่านที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ดินรถยนต์ลักษณะนี้นะคะ ก็เป็นปัญหาหนี้สินการผ่อนชำระนะคะ ที่เหน็ดเหนื่อยสักหน่อยในเดือนนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ดาวสหัชชะนะคะ ก็มาอยู่ในเรือนพันธุก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือจากพี่น้องบ้างนะ หากจะออกปากหยิบยืมอย่างที่บอกใช้วาทศิลป์ใช้การพูดจาที่ ไตร่ตรองมาก่อนนะคะ มองหาโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือก็มีโอกาสดีๆได้ เนื่องจากอย่างไรเสียก็เป็นดาวคู่มิตรกันนะ คือสามารถช่วยเหลือแบ่งเบาได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ เรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะ อาจจะสามารถผ่านพ้นแล้วก็ร่วมกันแก้ไขไปได้จากคนรอบตัวคนรอบข้างลักษณะการงานที่เป็นทีมเวิร์กนะคะ ลักษณะอะไรที่ต้องพึ่งพาคนอื่นในบางส่วนบ้างนะ ก็จะสามารถทำให้สิ่งต่างๆลุล่วงไปได้นะคะ สำหรับในส่วนของดาวราหูนะคะ ยังคงอยู่ในภพสุภะไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะชาวกันเนี่ยก็ยังมีปัญหาเรื่องของการต่อยอดนะคะเรื่องของการขยับขยายทางการงานเรื่องของสิ่งที่หวังที่อยากได้มันมักจะมีอุปสรรคนะไม่ว่าจะเป็นจากดาวพฤหัสอย่างที่บอกผู้หลักผู้ใหญ่บ้างกฎเกณฑ์กฎระเบียบเรื่องของสุขภาพร่างกายทำอะไรคือเหมือนไม่เต็มที่อ่ะคือเหมือนเราอยากจะวิ่งอย่างเงี้ยมันมีอะไรมาดึงไว้ก็วิ่งไม่ได้นะคะเรื่องของเราอยากจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วก็มีอุปสรรคปัจจัยที่มันทำให้เกิดความล่าช้าเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือความเป็นอริสุภะนะคะนั้นการทำอะไรของชาวกันในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาเพื่องอกเงยเพื่อจะเติบโตเพื่อที่จะขยับขยายมันเป็นความเหนื่อยอย่างมากเลยคือแบบว่ามันเหมือนมีอุปสรรคอะมาคอยสกัดกั้นนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะดีขึ้นนะก็คือในช่วงของ เอ่อสามสิบเอ็ดมีนาคมหกห้าเป็นต้นไปเพราะว่าดาวอริจะเข้าภพมรณะนะคะอริไปเป็นมรณะนะคะเรื่องของอุปสรรคปัญหาคลี่คลายไปนะคะเรื่องของการจบลงของอะไรบางอย่างเรื่องเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่เหมือนแพ้ภัยไปนะคะดังนั้นต้องรอระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะเพราะชาวกันหลายๆท่านนะคะมีแผนมีเรื่องของกำหนดการอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะต้องรอจังหวะดวงดาวมันถึงจะราบรื่นแล้วก็เขาเรียกว่าทำในจังหวะที่ดวงดาวเปิดนะมันก็จะมีความง่ายมากกว่านะคะสำหรับชาวกันที่ประสบปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะก็ถือว่า ก็เป็นอิทธิพลของดาวพฤหัสในส่วนหนึ่งด้วยนะคะเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับแพทย์วงการหมอนะคะเรื่องของยูกยาการรักษานะคะเมื่ออยู่ในภพอรินะก็คืออาจจะยังไม่สามารถควบคุมโรคได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายนะคะไปไปมามากับเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะการยังไม่พบช่องทางการรักษาที่แบบถูกต้องหายเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเกิดขึ้นนะคะสำหรับทิศทางดาวพฤหัสนะก็ต้องรอเมษายนนะคะส่วนราหูก็เช่นเดียวกันนะคะสามสิบเอ็ดมีนาคมดังนั้นชาวกันเนี่ยอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายนะคะใครที่มีโครงการมีโปรเจกต์ต่างๆที่รู้สึกเหมือนขยับยากขยับไม่ได้นะก็น่าจะมาจากสาเหตุเรื่องของดาวใหญ่สองดวงนี้นะคะสำหรับดาวเสาร์นะคะของชาวกันอยู่ตลอดปีหกห้าที่เดิมนะคะก็คือในเรื่องของปุตตะนะคะเป็นเรื่องของอ่าบุตรหลานเป็นเรื่องภาระเลี้ยงดูบางคนอุปการะนะคะส่งเสียนะมีเรื่องทางการเงินแบบเป็นรายจ่ายประจำอยู่นะคะก็ยังคงเป็นอยู่นะแล้วก็มันเป็นพินทุบาทเรื่องปุตตะนะคะมีปัญหาหนักใจเรื่องของบุตรหลานนะคะรวมไปถึงบริวารก็มีเรื่องเข้ามาให้แก้ไขอยู่นะคะตลอดปีหกห้านอกจากนี้นะคะเรื่องของลาภผลมันก็ด้วยเพราะว่าปุตตะมันแปลว่าเรื่องของการลงทุนลาภผลผลกำไรการเก็งกำไรดังนั้นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นพินทุบาทพินทุบาทมันก็คือ ลงทุนเสี่ยงโชคยังไม่ค่อยปลอดโปร่งนะบางครั้งอาจจะมีโชคอยู่บ้างตามจังหวะดาวจรทางการเงินนะคะแต่พอมาบวกลบถัวเถียทั้งปีก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่ไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่รวมไปถึงเรื่องการค้าการเงินการลงทุนก็ด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันก็จะกำลังจะดีขึ้นนะในช่วงเมษายนเป็นต้นไปนะคะสำหรับในส่วนของเรื่องคู่ครองนะในช่วงวาเลนไทน์ถ้าเรามองถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ดาวคู่ครองตกอรินะมีเกณฑ์ที่จะไม่สะดวกในการพบกันหรืออยู่คนละที่ก็ได้นะคะหรือว่าเรื่องของคู่ครองไม่ได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์เท่าที่ควรนะคะดังนั้นชาวกันณช่วงกุมภาพันธ์ก็อาจจะยังมีอุปสรรคเรื่องปัญหาความรักอยู่บ้างนะคะใครที่เป็นโสดนะเรื่องความรักคู่ครองอาจจะไม่ใช่ช่วงที่ดีนักในการที่จะตัดสินใจเปลี่ยนสถานะนะคะหรือคนที่มีครอบครัวอาจจะ อยู่ในสภาวะที่ต่างคนต่างช่วยเหลือกันอยู่นะคะช่วยกันได้มากได้น้อยประมาณไหนก็ แล้วแต่พื้นดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะสำหรับเนื้อหาในช่วง หนึ่งถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะต้องบอกว่าชาวกันมีแนวโน้มจะมีเรื่องของปัญหาเข้ามาให้แก้ไขแต่ในขณะเดียวกันนะคะมีโชคลาภที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะมีโชคลาภจากเรื่องของ การเสี่ยงโชคลงทุนอยู่บ้างนะคะแล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายอ่ะก็คือมีเข้ามีออกนะมีความเหน็ดเหนื่อยเรื่องของการ balance การเงินนะรวมไปถึงความช่วยเหลือจากบริวารจากคนรอบตัวนะคะนะเดือนนี้ก็เป็นตัวช่วยได้มากนะคะเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บเรื่องความเจริญก้าวหน้านะรออีกไม่นานนะอันนี้ก็คือเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงไปอีกรูปแบบหนึ่งในช่วงของแปดเมษายนเป็นต้นไปนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะหรือราศีกันนั่นเองนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ